ขดให้เห็นระยะอาร์ม สีขาวก็ได้ไม่ต้องยกลงก็ได้
ฮัลโหลค่ะ ไม่ได้
เอาแต่นี่มาหงายให้มันเห็นข้างในก็พอละ
จะสอบถามอะไรเพิ่มเติม
ระยะอาร์มก็เท่ากันนะ
ได้